สวัสดีครับ กลับมาพบกับการอัปเดตสถานการณ์ข่าวรายสัปดาห์กับผมซูโม่พิเชษแดงนกคุ้มครับ วันนี้ครับเรามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้กันนะครับ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อัปเดตความคืบหน้า การจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน แบบเหมาจ่ายในอัตราครัวเรือนละ ขออภัยครับ ในอัตราครัวเรือนละ เก้าพัน บาท โดยจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัญชีของผู้ประสบภัยตั้งแต่วันนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตสถานการณ์ข่าวรายสัปดาห์ กชกรคำมีถ่ายภาพ พิเชษแดงนคุ้ม ข่าวเร็วข่าวดี ดี ซี News รายงาน ขอบคุณครับ